สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ผมจะมา พูดคุยและแนะนำ เรื่อง ของวิธีการเบื้องต้น ในกรณีที่เราเกิดสภาวะฉุกเฉิน สภาวะฉุกเฉินอันนี้หมายถึงว่า เกิด อุบัติภัยหรือเกิดเหตุการณ์ที่เราคาดคิดไม่ถึง แล้วไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ เราไม่สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ เราจะทำยังไงดีครับ ผมมี แอปดีๆแนะนำอยู่สามแอปนะครับ อันแรกนะครับก็คือตัว Walkie Talkie Two Way Radio คือตัวนี้ เป็นการพูดคุยกับครอบครัวหรือเพื่อนโดยไม่มีข้อจำกัดใดๆ แล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตน้อยลงหรือไม่ใช้เลย เพราะว่าจริงๆตัวนี้เนี่ย สามารถใช้ สัญญาณวิทยุนะครับ นี่คือตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สอง นะครับ Brier Brier เนี่ย เป็นตัวที่สามารถใช้ได้ทั้ง อินเทอร์เน็ต Wi-Fi แล้วก็ตัวบลูทูธแต่จริงๆตัวนี้จะใช้บลูทูธในกรณีฉุกเฉินนะครับ ตัวที่สาม ตัวที่สามอยู่ไหน เดี๋ยวนะครับ ตัวที่สามคือ Brier Brier ไม่ใช่ Brier Bitfy ครับ ขอโทษประทานโทษ Bitfy คือตัวนี้ เป็น แอปส่งข้อความนะครับ โดยไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตหรือ เอส เอ็ม เอส โดยใช้ผ่านบลูทูธนะครับ ผ่านบลูทูธตัวนี้เป็นตัวที่ สมัยที่พม่ามีการปฏิวัตินะครับ ก็ตัดอินเทอร์เน็ตหมด คนพม่าจะใช้ตัวนี้เยอะมากนะครับ แล้วก็ใช้ในกรณีที่ เกิด แผ่นดินไหวเกิดอุทกภัย หรือเกิดสถานการณ์ที่ ที่มีปัญหามาจากเม็กซิโกนะครับ โอเค มีอยู่สามตัวนะครับที่ผมแนะนำคือ หนึ่ง Buyer นะครับ Bitfy แล้วก็ ตัว Walkie Talkie เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับ เข้ามาที่ Play Store เอ่อวันนี้ผมจะแนะนำตัวนี้นะครับ ตัว Buy Buyer อีกสองตัวเนี่ย ผมดูแล้วมันยังขาดขาดกันเกินติดติดขาดขาดอยู่นะครับ เลยขอยกตัวอย่างเฉพาะ Buyer นะครับ เพื่อนๆเข้าไปที่ Play Store ค้นหาคำว่า Buyer นะครับ มันจะขึ้นมาเป็น ข้อความนะครับคำว่า Buyer สีเขียวๆเนี่ยแหละครับ เอ่อเบื้องต้นเนี่ยเรามาเช็คดูก่อนว่า ไอ้ แอป Buyer นี่นะ มันมีเพื่อนๆดูคำว่า Buyer Project นะครับ Buyer Project ตามลูกศรเลยนะครับ เพื่อนๆแตะเข้าไป ไปดูว่าไอ้บริษัทนี้มันทำแอปอะไรบ้าง เพื่อนๆก็เห็นอยู่ว่ามีอยู่ประมาณสักหกแอปนะครับ ที่เขาทำอยู่ อันนี้เป็นการเช็คแอปเบื้องต้นนะครับ โอเคกลับมา เพื่อนๆมาดูคำว่ามีอะไรใหม่นะครับ มีอะไรใหม่ ดูลูกศรนะครับ แตะเข้าไป คือ เราต้องการไปดูว่าจริงๆเนี่ยฟังก์ชันต่างๆในแอปนี่มันมีอะไรบ้าง ด้านบนนะครับ แปลความแปลภาษา แตะเปิด พอแตะเปิดปุ๊บ เพื่อนๆมาดูเลยนะครับ ข้อเอ่อ ทั้งหมดนี้เป็นเป็นคุณสมบัติของทาง แอปตัวนี้นะครับ Buyer นะครับ โหลดมากกว่า หนึ่ง ล้านครั้ง แสดงว่าพอใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านแบบลัดๆให้พอเข้าใจนะครับ Brier เป็นแอปส่งข้อความที่ออกแบบมาสำหรับนักเคลื่อนไหว นักข่าว และใครก็ตามที่ต้องการ วิธีสื่อสารที่ปลอดภัยง่าย มีประสิทธิภาพ Brier ไม่เหมือนกับแอปส่งข้อความแบบเดิม ตรงที่ Brier ไม่ต้องใช้เซิร์ฟเวอร์ส่วนกลาง ข้อความจะ synchronize ระหว่างอุปกรณ์ของผู้ใช้โดยตรง หากอินเทอร์เน็ตล่ม Brier สามารถ sync ผ่านบลูทูธ Wi-Fi หรือการ์ดหน่วยความจำ ทำให้ข้อมูลไหลเวียนได้ในช่วงวิกฤต หากอินเทอร์เน็ตหมด Brier สามารถ sync ผ่านเครือข่าย ที โอ อาร์ ปกป้องผู้ใช้ และความสัมพันธ์ของเขาจากการสอดแนม มันยังมี รายละเอียดอีกเยอะพอสมควรนะครับ เพื่อนๆลองไปอ่านดูนะครับ ด้านล่างนี้ก็คือ อุปกรณ์ที่จะต้องใช้ เออไม่ใช่ ระบบปฏิบัติการที่ต้องใช้คือ Android ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ โอเค ข้างล่างนี้ก็จะมีรายละเอียดที่เราที่ผมเคยแนะนำว่าเราควรจะตรวจสอบเช่นสิทธิ์ของแอปนะครับ สิทธิ์ของแอปอ่าแตะเข้าไปดูนิดนึง มันก็จะมีว่า แอปตัวนี้เนี่ย ใช้สิทธิ์อะไรได้บ้างนะครับ ส่วนใหญ่เราจะดูอื่นๆอะไรพวกนี้นะครับ ก็ เพื่อนๆว่างก็ลอง มาอ่านดูนะครับ กลับมากลับมา หลังจาก คือตัวนี้ผมได้โหลดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านขวามันเลยมี คำว่าเปิดนะครับ แต่ถ้าของเพื่อนๆยังไม่เคย ดาวน์โหลดเนี่ย มันจะมีคำว่าติดตั้ง เพื่อนๆก็ติดตั้งนะครับ ผมจะกดเข้าไปนะครับ ตรงสีน้ำเงิน สีน้ำเงิน พอเปิดมาปุ๊บเนี่ย จริงๆเนี่ย เอ่อ ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเลยเนี่ย พอเพื่อนๆติดตั้งไป มันจะมี ให้เพื่อนๆ กรอก password นะครับ สร้าง Account ส่วนตัวขึ้นมานะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็จะเป็น เอ่อ การ การกรอก ตัว password เราเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องกรอกสองเครื่องนะครับ สองเครื่องนะครับ คือหมายถึงว่าของเพื่อนๆหนึ่งเครื่อง แล้วก็ คนในครอบครัว นะครับ ท่านใดท่านหนึ่งที่เพื่อนๆต้องการ จะ เอาไว้ติดต่อนะครับ คือของผมเนี่ย ผมจะเซตว่าตัวผมเนี่ย คือแจ็ค แจ็คเนี่ย เออผมคือโสพล เออ แล้วเพื่อนๆผมอีกคนหนึ่งอีกท่านหนึ่งก็คือแจ็คนะครับ ผมก็เลยสร้าง สร้างขึ้นมา สร้างขึ้นมาสร้าง contact นะครับ วิธีการ ทำเนี่ย เวลาสร้าง contact เนี่ย เพื่อนๆมาดูด้านล่างมีคำว่าบวกนะครับ เพื่อนๆแตะเข้าไป พอแตะแตะเข้าไปนะมันจะมีอยู่สองแบบในการให้เราเลือก add contact at a distance คือตัวนี้ มันจะเป็นลักษณะที่ใช้ลิงก์นะครับ ใช้ลิงก์ซึ่ง ผมคิดว่า มันดู วุ่นวายสำหรับผม ผมมาใช้วิธีการที่เรียกว่า add contact nearby คือตัวนี้ มันจะเป็นลักษณะของการใช้ คิว อาร์ code เดี๋ยวผมแตะให้ดูนะครับ add contact nearby นะครับ เราก็มา add contact nearby continue ขนาดใช้แอปโอเค อนุญาต ตอนนี้ตอนนี้มันมันกำลังเปิดบลูทูธนะครับ เปิดบลูทูธ มันก็จะมีตัว คิว อาร์ code ขึ้นมา เพื่อนๆก็ไปเอา คิว อาร์ code อีกเครื่องหนึ่งมานะครับ เอา คิว อาร์ code อีกเครื่องหนึ่งมา แล้วเพื่อนๆก็ ก็ไปสแกน เท่านี้แหละครับ คือมันต้องเปิดสองเครื่องเลยนะครับ เปิดสองเครื่องเลยนะครับ เปิดสองเครื่อง เสร็จแล้วก็ มามาสแกนนะครับ เท่านี้ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ เดี๋ยวผมกลับมาก่อนนะครับ โอเค เพื่อนๆก็จะกลับมา ก็จะกลับมาอยู่ ก็สามารถที่จะเชื่อมโยงกันได้นะครับ ระหว่างโทรศัพท์สองเครื่อง โอเค เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อันนี้คือเป็นตัวอย่างการสื่อสารนะครับ คือผมส่งไปหาว่า อย่างผมจะพิมพ์อะไรก็เข้าไปก็พิมพ์ไปนะครับ เพื่อนๆดูด้านล่างนะครับ new message ผมก็จะพิมพ์ว่าว่า good morning good morning Jack ผมก็เซ็นไป มันก็จะขึ้นว่า good morning Jack นะครับ แล้วก็มันก็ไปปรากฏอีกเครื่องหนึ่ง เหมือนเราส่ง เอส เอ็ม เอส ธรรมดานี่แหละครับ เพื่อนๆ โอเคครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ในการที่จะใช้ ในการที่จะใช้ อุปกรณ์เสริมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมกลับมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดู เพื่อนๆดูด้านบนสุดนะครับ ที่เป็น ขีดสามขีดตามลูกศรนะครับ เพื่อนๆแตะเข้าไป เพื่อนๆดูด้านล่างนะครับ Buyer เนี่ย มันสามารถใช้กับอินเทอร์เน็ต ใช้กับ Wi-Fi ใช้กับบลูทูธ ตอนนี้ผมใช้บลูทูธอยู่นะครับ คือประโยชน์ของมันก็คือในกรณีที่เน็ตหมดนะครับ เราไม่สามารถใช้เน็ตได้ ก็มีไอแอปสามตัวนี่แหละ ที่ เป็นทางเลือกเบื้องต้นนะครับ แต่ก็ยังมีแอปตัวอื่นอีก แต่ผมคิดว่าสามตัวนี้เป็นตัวที่ เอ่อน่าจะใช้ง่ายสุดแล้วล่ะ โอเค หวังว่าเพื่อนๆคงได้ ไอเดีย ได้ รายละเอียดข้อคิด คืออุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เสมอนะครับ เพื่อนๆอย่าประมาท ให้คิดถึงกรณี เช่น ที่มัน แผ่นดินไหวนะครับ แน่นอนเน็ตใช้ไม่ได้แน่ แล้วเราอาจจะต้อง เออ แต่ข้อจำกัดของอุปกรณ์พวกนี้เนี่ย มันจะใช้ได้ระยะไม่ไกล เช่นไม่เกิน หนึ่งร้อย เมตรนะครับ โอเคครับ วันนี้ขอจบแบบ ดื้อๆ แค่นี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ